สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องตาชานกกอก แล้วก็ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ นะครับ ตาก็มีอะไรจะมาฝากถึง ยูทูบเบอร์นะครับที่ นะครับ มาดูคลิปนะครับ เราเรากับคุณตาเนี่ย ให้ดูดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังจากคุณตาอ่ะคุณตาพูดได้สองชั่วโมง
ครับก็คือ ตาอยากจะแนะนำอยากจะบอกอย่างนี้นะคือตาไม่ได้หวงแต่ตาก็เวลาตาไลฟ์สดหรือตาทำคลิปลงไปนะครับ เอฟ ซี จะมาดูดไม่ใช่ เอ่อ YouTube เหมือนกันนะครับเป็นช่องโน้นช่องนี้นะครับแต่ตาตาไม่ขอเอ่ยเอ่ยชื่อช่องนะครับก็ดูได้นะครับดูได้แต่ตาก็แต่ต้องขอให้ตามีเวลา
ครับ สักสองชั่วโมง
สักสองชั่วโมงก่อนนะครับ
สามชั่วโมงค่อยมาดูด
เออค่อยค่อยเอาไปนะครับคือตาขอเวลาแค่สองสองชั่วโมงแล้วค่อยเอาไปนะครับ
ไม่ใช่ลงปุ๊บดูดของตาปั๊บดูดของของเราปั๊บนะครับโอเค
ใช่ใช่มันก็คือแบบว่าถ้าถ้าลงปุ๊บดูดปั๊บ คนเขาก็ดูของของช่องอื่นเพราะว่าช่องตามันมันก็ไม่ใช่ช่องใหญ่นะครับไม่ใช่ช่องใหญ่คนติดตามก็ยังไม่มากนะครับ
ครับ
ฉะนั้นตาก็อยากจะขอกับเพื่อนๆยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับ
ครับ
คือตาก็บอกว่าตาเปิดสาธารณะก็จริงนะครับตาก็ไม่ได้ว่าไม่ได้หึงไม่ได้หวงแต่ว่า
ครับ ครับ
ต้องขอว่าขอสองชั่วโมงก่อนแล้วค่อยดึงเอาไปออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนช่องไหนก็ตามนะครับตาก็ คือเราก็เคยขอกันเคยพูดคุยกันแบบว่าตาขอคลิปตาไปลงหน่อยนะได้ได้ครับแต่ก็เราไม่เคยพูดมาตรงนี้แบบว่า
อืม
มีกำหนดกฎเกณฑ์วันนี้ตาขอกำหนดกฎเกณฑ์แบบว่าขอสองชั่วโมงก่อนนะค่อยเอาไป ค่อยเอาไปก็เผื่อให้ เอฟ ซี เข้ามาดูช่องตาบ้างช่องตาบ้างนะครับ
ใช่
อืมก็เลย
ใช่
อยากอยากจะให้อยากจะฝากตรงนี้อยากจะฝากตรงนี้นะครับ
ครับ ฝากถึงอ่ายูทูบเบอร์นะครับทุกๆท่านเลยนะครับ
อืมอืมทุก
อ่า
ทุกช่องที่เคยที่
ทุกช่องช่องใหญ่ช่องน้อยช่องเล็กนะครับที่มาดูคลิปเราดูได้นะครับเราดูได้เพราะว่าดูได้แต่ขอให้พวกเราเนี่ยสักสักสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงก่อนหรือสักครึ่งวันนะครับแล้วก็ค่อยมาดูดเราไม่ว่าอะไรนะครับคอนเทนต์เราจะไม่ว่าอะไรทุกท่านนะครับไม่ใช่ว่าตาลงปุ๊บแล้วไปดูดคลิปตาปั๊บคลิปเราปั๊บเนี่ยเราเราเป็นคนถ่ายเนี่ยเราเป็นคนเหนื่อยแต่คุณนั่งอยู่ในห้องแอร์สบายๆเพื่อดูดคลิปไปเนี่ยนะครับ
เออ ใช่ใช่ ใช่ อืม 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 อืม
ก็ฝากถึงนะครับยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับไอ้ดูเราดูได้เราเราเราเข้าใจกัน
ครับครับใช่แล้วใช่แล้วครับ
แต่ว่าเราต้องมีเราต้องมีมีสังคมกับมารยาทในการดูดให้คุณตาไปไปสักสองชั่วโมง
ครับ ครับ
หรือ
อืม
ครึ่งวันก็ยังดีนะครับแล้วเราค่อยดูดเอาไปทำคอนเทนต์ของเราต่างๆนานา
อืม อืม ใช่
นะครับนี่ไม่ใช่ว่าคุณตาลงปุ๊บสักห้าทีแล้วคุณมาดูดปุ๊บเนี่ยคนไม่ดูของไม่ดูของตาแล้วคนจะไปดูของของท่านเพราะท่านช่องใหญ่
แล้ว แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับคืออย่างสมมุตินะสมมุติเอาเอาภาพตาไปขึ้นหน้าปก
ครับ
ไปขึ้นหน้าปกแล้วไปบรรยายต่างๆนะครับไปวิเคราะห์ต่างๆนะครับ
อืม
ก็ ก็ได้ขอให้วิเคราะห์ตาม ถ้าหาก ถ้าหากใจใจใจจริงแล้วก็อยากให้มีเสียงตาด้วย
ตามความเป็นจริง
มีเสียงตาด้วยเออ
อืม อืม
ว่าสมมติว่าว่าตาชาญพูดอย่างนี้นะตาชาญพูดอย่างนี้นะ
อืม
อืมตาชาญพูดแล้วนี่นะตาชาญพูดแล้ว พอเขาเข้าไปดูแล้ว ไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงตาหรือไม่เห็นไม่เห็นตานั่งพูดนั่งคุยเขาก็อาจจะ
เข้าใจผิด
เข้าใจผิดนะ
อืมว่าตาอยู่นั้นเข้าไปดู
ตา ตาจริงไหมตาชาญจริงไหมทำนองนี้นะ
คือการการทำคลิปเราอยากให้ ให้มีจรรยาบรรณสักนิดหนึ่งในการทำคลิปอย่างคลิปเนี้ยถ้ามีตาอยู่เอาปกตาลงได้แต่ถ้าในคลิปนั้นไม่มีตาอยู่เราเราไปเอาตาปกตาลงเนี่ยมันมันมัน
อืม อืม อืม
อ่ามันเป็นเหมือนการเราหลอกลวงคนดูนะครับหลอกลวงคนดู
ใช่เราคือคนดูเขาเขาจะเออช่องนี้ทำไม ทำไมบอกว่ามีภาพตาพอลงไปแล้วไม่เห็นตาไม่เห็นตาพูดไม่เห็นหน้าของตาชาญเลยหรือหน้าของป้าของลุงเลยทำนองนี้นะ
อืม
อืมทำนองนี้ตาตาจะจะฝากหน่อยนะแต่ว่าเวลาเขามาขอถ่ายตาว่าขอหน้าปกหน่อยตาตาไม่เคยหวงตาไม่เคยว่าอืมไม่ให้ถ่ายนะถ่ายได้นะครับใครมาจากไหนตาขอถ่ายหน่อยนะเอาลงหน้าปกนะได้แต่ได้ตาตาไม่ว่าตาไม่ว่านะครับอืม
นี่ครับ
อืมแต่ต้อง
ก็ช่องตาก็ไม่ใช่ช่องใหญ่นะครับเพราะว่าต้องให้คนมาดูของของของตาก่อนหรือว่าของ
ใช่ใช่ อืม อืม
ของนั้นก่อนนะครับสักสักสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงหรือว่าสัก
อืมอืม
ครึ่งวันก็ได้นะครับแล้วเราค่อยมาดูดไปนะครับเราไม่ได้ว่าอะไร
อืมเราไม่ได้ว่าครับ
ไม่ใช่ว่าเราลงปุ๊บแล้วท่านท่านมาดูดอันนี้ก็คือในความรู้สึกของคุณตานะแต่ว่าในความรู้สึกผมก็ผมคิดเหมือนคุณตาแหละนะอันนี้คุณตาแกอยากจะพูดถึงอ่ายูทูบเบอร์ทุกๆท่าน
ใช่ อืม
<clears throat> เราต้องเราต้องให้เกียรติกัน
คือ คือเห็นนะครับเวลาตาตาลงคลิปไปปุ๊บยังไม่ถึงสามสิบนาทีตาเข้าไปดูช่องอื่นเขาเอ้า
ของเราเนี่ย
เรา เราอืมเราพูดเนี่ยนะเราเรามันเราทำไมมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ
อืม
อืมเอ้า
ตกใจใช่ไหม
เออตกใจ
เราเพิ่งลงไปเอง
อืมถ้าเราเพิ่งลงไปเองอืม
อ่า นี่ครับคุณตาก็ตก
อย่าง อย่างที่ ลูกหลานที่อยู่ญี่ปุ่นตาวันนี้ขอตาไปเที่ยวญี่ปุ่นได้ไหมได้ครับนี่เราคือเราให้เขาไปแล้วเราให้เขาไปแล้วเราไม่ได้ห่วงนะครับอืมได้ครับอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ ก็
ก็ถือว่า
อืม
อืมเอาไปได้เพราะว่าเราอนุญาตแล้วนะครับ
แต่ต้องให้ได้สักครึ่งวันก่อนหรือสักสองสองสามชั่วโมงขึ้นไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
ได้อยู่ไม่ใช่ว่าลงปั๊บแล้วดูดปั๊บเนี่ยมัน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 เสียมารยาทของของ
อืม
คือเหมือนเราไม่ให้เกียรติตาเหมือนเราไม่ให้เกียรติช่องช่องนั้นนะครับ
อืม อืม
การที่เราจะไปดูดเราอะไรเงี้ยนะสายดูด
อืม
<laughs> ทั้งหลายฟังคุณตาไว้ครับคุณตาก็อยากจะพูดเพราะว่า
ใช่
ช่องคุณตาคนดูน้อยนะครับแล้วก็บางทีอ่ะนะครับคุณตาก็
อ่า
เรื่องระบบหลังบ้านเปิดรายได้ไม่เป็นเราต้องมาสอนคุณตานะสิ
ใช่ คือต้องอาศัยนาทีสอนสอนเวลาเปิดหลังบ้านขั้นโฆษณาเรายังไม่เก่งและไม่เป็นเพราะเราความจำน้อยคนแก่เนาะความจำน้อย
ครับ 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 ก็ประมาณนี้
ก็จะอืม
เอฟซี ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับเราเป็นอาชีพเดียวกัน
อืม อืม
นะครับ เราเป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันนะครับ เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเราผมเข้าใจคุณตานะครับเข้าใจเข้าใจตาชาญนะ
อืม
เพราะว่าบางที คุณตาลงคลิปไปทำไมคนดูลงไปชั่วโมงหนึ่งคนดูสี่ร้อยกว่าคนเนี่ย
อืม
กับช่องใหญ่ลงไปชั่วโมงนึงคนดูเป็นหมื่น มันต่างกันนะครับมันต่างกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ต่างกันจริงๆเนาะ
ต่างกันนะครับ เอฟซี
อืม
นะครับ นี่คือความรู้สึกของคุณตานะเขาก็อย่าอย่าว่าเราคุณตาเลยนะเพราะว่าเราเราถ่ายทำเนี่ย
อืม
เราค่อนข้างที่จะต้องเดินต้องล้อต้องอะไรต่างๆนะครับ
ก่อนเราจะก่อนเราจะลงคลิปเราต้องคิดใช่ไหมเราต้องคิดเออลงยังไงดีนะ
อืม
เวลาเราพูดเราพูดยังไงดีนะถึงจะไม่ผิดใจกับ เอฟ ซี ถึงจะอะไรเราต้องคิดพอเราลงไปปุ๊บแล้วเออคลิปนี้มันมันน่าจะปังนะทำนองนี้
อืมใช่
พอเรา มันก็ปังจริงๆแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ปังตัวเรา
ปังคนอื่น
ไปปัง
ช่องอื่นปัง
นั่นแหละนั่นแหละช่องอื่นก็ปังนะมันเป็นอย่างนี้นะ
แต่ช่องเราช่องเรานี่ดับ
ใช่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 
นะดาวดับ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับก็ไม่มีอะไรมากตีก็ไม่ได้ว่ากัน
ผม เออ
แต่ว่าเพียงให้
อ่าไม่ได้ว่ากัน
ให้ยูทูบเบอร์เข้าใจกันนะครับ ว่าให้กฎมารยาทสักนิดหนึ่งในการดึง คุณลองไปดึงช่องใหญ่ๆดิคุณโดนรายงานแน่นอน นะครับ คุณโดนรายงานช่องแน่นอนนี่ดีนะเป็นช่องของพวกเรานะครับ
อืมอ่า
หรือตาชาญแกไม่แกไม่กดรายงานแกไม่อะไร ได้เป็นช่องใหญ่คุณโดนแน่นอนนะครับ
ก็ ก็บอกก็บอกว่าคล้ายๆกับว่าไม่หึงไม่หวงแต่จะควงให้เห็นนะ
นี่ไม่หึงไม่หวงแต่อยากควงให้เห็นพันนะ
<laughs> เออ
นะครับตีก็ประมาณนี้ครับก็เราสองคนนะครับ
เออ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับเออ
ก็มาแจ้งชี้ชัดให้กับช่องตาชาญกกอกแล้วก็ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วทุกสองช่องนะครับก็ให้เข้าใจกันกฎมารยาทเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ
เออ อืม ครับ ครับ
เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ